รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันในรายการวิทยุ Money Plus ทาง FM 101 ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับและอย่าลืมนะครับเรียนเชิญไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราจะได้เอาไว้รับฟังรายการวิทยุ Money Plus รับฟังรายการวิทยุ Money Shot และเอาไว้รับชมรายการทีวีเป็นเงินเป็นทองทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลดนะครับดาวน์โหลดได้ทั้งระบบปฏิบัติการ Android และระบบปฏิบัติการ iOS เข้าไปที่ Play Store หรือ App Store ก็ได้แล้วไปพิมพ์คำว่ายุทธนาพิมพ์เป็นภาษาไทยยอยักษ์สระอุทอทหารทอทงนอหนูสระอานะครับหรือว่าจะพิมพ์คำว่า Money Plus เป็นภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวพิมพ์คำว่ายุทธนาเป็นภาษาไทยแล้วก็กดไปที่เครื่องหมายค้นหาหรือจะพิมพ์คำว่า Money Plus เป็นภาษาอังกฤษก็ได้สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราได้ด้วยเช่นเดียวกันเรียนเชิญได้เลยนะครับสำหรับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 081-984-9735 081-984-9735 วิธีที่2ผ่านทางแอปพลิเคชัน Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับคุณนนท์ฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน Line บอกว่ารบกวนอยากถามหุ้นเอเชียนว่างบไตรมาส 3 จะออกมาดีไหมราคาเข้าซื้อและราคาเป้าหมายเป็นอย่างไรจัดให้ครับคุณนนท์ครับท่านต่อมาครับคุณกันนิกาฝากคำถามมาผ่านทางแอปพลิเคชัน Line คุณกันนิกาบอกว่าติด B-Land ที่ราคา1บาท82สตางค์ตอนนี้เนี่ยลงไปแถวแถว1บาท62สตางค์ควรซื้อถัวเฉลี่ยดีไหมสำหรับ B-Land นะครับอดใจรอหน่อยนะครับคุณกันนิกาจะรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนเลยท่านต่อมาคุณสาธิตนะครับคุณสาธิตบอกว่าตอนนี้ติดดอยหุ้นของ JWD อยากรู้ว่า JWD มีโอกาสกลับไปที่11บาทบ้างไหมตอนนี้ติดดอยอยู่นะครับลมเย็นไหมครับคุณสาธิตใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวรีบจัดคิวตอบให้โดยด่วนเลยนะครับและงานดีครับงานที่เริ่มขึ้นแล้วในวันนี้ไม่อยากให้พลาดกันครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยขอเชิญชวนลงทุนวันนี้โอกาสดีสร้างได้ Mega Invest Now เทศกาลลงทุนหุ้นอนุพันธ์กองทุนรวมระหว่างวันที่ 22 จนถึง 25 กันยายนนี้ณ บริเวณชั้น 1 แฟชั่นแกลเลอเรีย ห้างสรรพสินค้าเมกาบางนาตั้งแต่ 10 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกานะครับมามองหาทางเลือกเพิ่มความมั่งคั่งจัดพอร์ตหุ้นอนุพันธ์กองทุนรวมพบ 4 โอกาสเพื่อผู้ลงทุนที่คุณไม่ควรพลาด 1. โอกาสมั่งคั่งในหุ้นเลือกให้เป็นเน้นที่คุณภาพ 2. โอกาสสร้างเงินล้านทยอยออมด้วยกองทุนรวม 3. โอกาสทำกำไรป้องกันความเสี่ยงด้วยอนุพันธ์ 4. โอกาสง่ายขึ้นด้วยเทคโนโลยีการลงทุนสุดล้ำมางานเดียวครบวงจรทุกบริการการลงทุนอัปเดตการลงทุนจัดพอร์ตลงทุนหุ้นอนุพันธ์สร้างโอกาสมั่งคั่งในหุ้นรับคำปรึกษาให้บริการครบวงจรทุกเรื่องการลงทุนวางแผนสร้างพอร์ตหุ้นอนุพันธ์กับ 17 บริษัทหลักทรัพย์เลือกกองทุนรวมกว่า 1,000 กองทุนหลากหลายนโยบายช่วยวางแผนการลงทุนกับ 14 บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนรวมฟังสัมมนาจากกูรูคุยสนุกกับเน็ตไอดอลต้นแบบคนลงทุนเต็มอิ่มตลอด 4 วันเวิร์กช็อปเทรดออนไลน์ง่ายๆสไตล์มนุษย์เงินเดือนทุกธุรกรรมรับเลยของสมนาคุณอย่าลืมบัตรประจำตัวประชาชนและสมุดบัญชีธนาคารเพื่อทำธุรกรรมได้ในงานนะครับและพบกันที่งาน Mega Invest Now เทศกาลลงทุนหุ้นอนุพันธ์กองทุนรวม 22-25 กันยายนนี้ที่เมกาบางนารายละเอียดเพิ่มเติม www.set.or.th/investnow นะครับและช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับเดี๋ยวไปติดตามดูนะครับการวิเคราะห์ถึงผลการประชุมของคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารกลางสหรัฐผลออกมาอย่างนี้แล้วจะส่งผลต่อตลาดหุ้นบ้านเราอย่างไรนะครับมาดูมุมมองของนักลงทุนสถาบันนะครับในสไตล์ของบลจ.ทาลิสช่วงนี้ครับผมเชิญท่านประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์หรือพี่หุยให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับสวัสดีครับพี่หุยครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
ผลการประชุมคณะกรรมการ FOMC ธนาคารกลางสหรัฐเมื่อคืนที่ออกมาตัดสินใจคงดอกเบี้ยไว้เท่าเดิมด้วยมติไม่เป็นเอกฉันท์อันนี้เป็นไปตามคาดไหมครับ
ก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่คาดการเอาไว้ ว่าจะยังไม่ขึ้นรอบนี้ แต่อย่างไรก็ตามน่าจะมีโอกาสขึ้นในรอบสองรอบหน้า เพียงแต่ว่าก็จะให้น้ำหนักในรอบของการขึ้นดอกเบี้ยในเดือนธันวามากกว่าพฤศจิกา
ครับ
เพราะว่าพฤศจิกาเนี่ยเป็นช่วงที่มีการเลือกตั้งประธานาธิบดีเขาไม่อยากให้นโยบายทางด้านการเงินเนี่ยไปกระทบแล้วไปส่งผลต่อการเลือกตั้ง
ครับเพราะว่าเฟดยังจะมีการประชุมอีกประมาณ2ครั้งภายในปีนี้
สองครั้งในปีนี้ใช่ครับ
ก็คือต้นเดือนพฤศจิกายนและกลางเดือนธันวาคมนะครับทีนี้ย้อนกลับไปนิดนึงครับการที่มติออกมาไม่เป็นเอกฉันท์7-3เนี่ยตรงนี้นี่มีนัยยะไหมครับ
ถ้าไปอ่านดูในเนื้อหาสาระเนี่ยถือได้ว่ามีพัฒนาการที่ค่อนข้างจะส่งสัญญาณที่ชัดเจนขึ้นว่าจะมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยภายใน สิ้นปีนี้ ซึ่งสัญญาณในครั้งนี้จะค่อนข้างชัดเจนโดยดูได้จากคะแนนเสียงเลย 7-3 ซึ่งถือได้ว่าเกือบก้ำกึ่งละดังนั้นผมคิดว่าในการประชุมรอบหน้าดีไม่ดีเสียงแทนที่จะเป็น 7-3 อาจจะเป็น 6-4 และรอบต่อไปก็มีความเป็นไปได้ครับที่คะแนนเสียงอาจจะกลับอีกข้างหนึ่งนะฮะหรือถ้ายังไม่กลับเนี่ยผมคิดว่าในช่วงต้นปีหน้ายังไงดอกเบี้ยก็มีแนวโน้มที่น่าจะขึ้นได้ค่อนข้างแน่นอนนะครับ
ครับ ครับทีนี้ผมย้อนกลับไปเมื่อวานนี้นะครับถึงผลการประชุมของ BOJ ที่ออกมาก็ไม่ได้สร้างความเซอร์ไพรส์ให้กับตลาดเช่นกันใช่ไหมครับ
ก็ในอดีตทางด้าน BOJ เขาก็มีนโยบายที่ออกมาเนี่ยเซอร์ไพรส์ตลาดไปหลายครั้งด้วยกันนะครับซึ่งก็ไม่เป็นที่ชื่นชอบของตลาดเท่าไหร่นักในครั้งนี้เขาก็ได้ส่งสัญญาณว่าต่อไปเนี่ยการที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายอะไรก็ตามเนี่ยเขาพยายามที่จะไม่ให้เซอร์ไพรส์ตลาดแล้วก็จะพยายามส่งสัญญาณให้ตลาดได้รับรู้มากกว่าที่เป็นอยู่นะครับ
ครับก็คือ BOJ ก็มีบทเรียนอยู่เป็นระยะระยะด้วยเช่นเดียวกันนะครับเอาละครับจากผลการประชุมธนาคารกลางสหรัฐล่าสุดเนี่ยอันนี้ถือว่าน่าจะเป็นผลบวกต่อตลาดหุ้นทั่วโลกไหมครับ
ก็เป็นเช่นนั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่าในแง่ของตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกานะครับรวมทั้งในแง่ของตัวนโยบายของธนาคารกลางของญี่ปุ่นเนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ยของญี่ปุ่นเองเนี่ยก็ชื่นใจขึ้นเพราะว่านโยบายที่ออกมาเนี่ยส่งผลบวกในเรื่องของพวกหุ้นกลุ่มธนาคารแล้วก็หุ้นกลุ่มประกันภัยจะสังเกตได้ว่าหุ้น2กลุ่มนั้นเนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาอย่างรวดเร็วแล้วก็ค่อนข้างมากทีเดียวคือประมาณ
ครับ
5% หลังจากมีนโยบายทางด้านของธนาคารกลางของญี่ปุ่นออกมานะครับ
ครับ
ก็ถือได้ว่าการประชุมของธนาคารกลาง2ประเทศซึ่งในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยก็ค่อนข้างส่งสัญญาณในเชิงบวกต่อตลาดเงินตลาดทุน
เอ๊ะแล้วจะเป็นฐานสำคัญในการหนุนให้ดัชนีตลาดหลักทรัพย์บ้านเรากลับมาทะลุ 1,500 จุดได้อย่างเข้มแข็งอีกรอบหนึ่งด้วยไหมครับพี่หุย
ถ้าบอกว่าอย่างเข้มแข็งเนี่ยก็มีความเป็นไปได้แต่ว่าน้อยนะครับเพราะผมคิดว่าในแง่ของข่าวดีที่จะมาสนับสนุนตลาดหุ้นในช่วง
ยัง
2-3 เดือนนี้มันก็มีออกไปมากพอสมควรละแต่ถ้าว่าในแง่ของความห่วงความกังวลซึ่งค่อนข้างที่จะมาแน่นอนในเดือนพฤศจิกายนนั่นคือการเลือกตั้งของสหรัฐอเมริกาเนี่ย
ครับ
คนก็มีความกังวลมากขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าใครจะมาเป็นประธานาธิบดี
ครับ
ซึ่งในแง่ของตลาดเงินตลาดทุนเนี่ยไม่เคยห่วงและไม่เคยกังวลอย่างมากเมื่อเปรียบเทียบกับในการเลือกตั้งในหลายๆครั้ง
แล้วบลจ.ทาลิสล่ะครับเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำหนดกลยุทธ์การลงทุนในหุ้นไทยเป็นยังไงเพราะว่าบลจ.ทาลิสนะครับดูเหมือนว่ามีภาพลักษณ์เป็นบลจ.ที่ชอบลงทุนในหุ้นไทยมากๆเลยสถานการณ์เป็นอย่างนี้เนี่ยปรับพอร์ตการลงทุนในหุ้นไทยยังไงครับ
ในแง่ของนโยบายการลงทุนของบลจ.ทาลิสเราเองเนี่ยสิ่งที่เราพยายามมองก็คือในเรื่องของความเสี่ยงปัจจุบันการถือหุ้นของเราก็อยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างน้อยจากอดีตเราถือหุ้นประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ตอนนี้เราถือหุ้นเหลือไม่ถึง
ครับ
10% ครับ
อื ตอนนี้ถือเงินสดเยอะหน่อยใช่ไหมครับ
ถึงเงินสดเยอะครับเพราะเราคิดว่าตลาดน่าจะมีการแกว่งตัวแบบออกข้างๆระยะใหญ่ๆทีเดียวนะครับแล้วก็น่าจะขึ้นลงในระดับประมาณ
ครับ
20-30 จุดหรืออาจจะถึง
อืม
40-50 จุดก็ได้ในบางวันซึ่งเราเองเนี่ยเราไม่ชอบตลาดในลักษณะนี้ที่แกว่งขึ้นลงแรง
ครับ ถือเงินสดเยอะๆเนี่ยแสดงว่ารอจังหวะเข้าไปช้อนหรือเปล่าครับ
ถ้าตลาดหุ้นมีการปรับตัวลงแรงนะครับหรือมีการแพนิคเราเองเนี่ยเราก็ยังชื่นชอบการลงทุนในหุ้นไทยดังนั้นเนี่ย
อา ครับ
ก็ยังมีหลายๆบริษัทที่เราคิดว่ายังเติบโตได้ดีนะครับที่ผ่านมาราคาหุ้นอาจจะแพง
อา ครับ
แต่พอตลาดหุ้นปรับตัวลงแรงๆเนี่ยหุ้นที่ขึ้นไปเยอะๆก็อาจจะมีการปรับตัวลงแรงๆได้และอาจจะเป็นโอกาสของเราในการลงทุนในระยะยาวอีกครั้งหนึ่งนะครับดังนั้นในแง่ของตลาดหุ้นถ้าหากว่ามีการปรับตัวลงอย่างรวดเร็วและรุนแรงเนี่ยผมคิดว่าถ้าเราเป็นนักลงทุนระยะกลางระยะยาวเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าห่วงไม่น่ากังวลอะไรนะครับ
ครับ อืม ครับดัชนีตลาดหลักทรัพย์ปลายปี 2559 ในมุมมองของบลจ.ทาลิสเนี่ยสักเท่าไหร่ครับ
เราก็มองไม่แตกต่างจากระดับปัจจุบันนะครับซึ่งในอดีตเนี่ยเรามองว่าดัชนีน่าจะได้ยืนอยู่ที่สักประมาณ 1,500 1,500 ต้นๆได้นะครับ
ครับ
แต่จากการที่ตลาดถูกทดสอบความเชื่อมั่นมา <laughs> ในระยะอาทิตย์2อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีมุมมองลดลงมาคิดว่าตลาดหุ้นน่าจะแกว่งตัวแล้วก็ปิดปลายปีเนี่ยสักประมาณแถวๆนี้ครับ
ครับ
1,400 กลางๆได้นะครับ
ครับประมาณสัก 1,450 ประมาณนี้นะครับ
ครับ
เอาละครับคุณผู้ฟังฝากคำถามมาให้พี่หุยช่วยคลายข้อข้องใจให้ซะหน่อยนะครับเป็นผู้ที่ชื่นชอบการลงทุนผ่านกองทุนรวมปัญหาก็คือว่าเลือกลำบากระหว่างกองทุนที่มีนโยบายจ่ายเงินปันผลกับกองทุนที่มีนโยบายไม่จ่ายเงินปันผลมันต่างกันยังไงและแต่ละประเภทเนี่ยเหมาะสำหรับนักลงทุนกลุ่มไหนบ้างครับพี่หุยครับช่วยเคลียร์หน่อยครับ
สิ่งที่ต่างกันก็คือว่ากองที่ไม่จ่ายเงินปันผลเนี่ยนะครับราคาหน่วยลงทุนมันก็จะเคลื่อนไหวตามตลาดหุ้นไปเรื่อยๆนะครับก็คือว่าถ้าตลาดหุ้นขึ้นหน่วยลงทุนก็จะเพิ่มขึ้นตลาดหุ้นลงหน่วยลงทุนก็จะลดลงนะครับ
อืม ครับ
แต่ในขณะที่จ่ายปันผลเนี่ยตลาดหุ้นขึ้นกองทุนก็อาจจะจ่ายเงินปันผลออกมาทำให้ราคา NAV เนี่ยอาจจะไม่ปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับ
ครับ
แต่ในช่วงที่ตลาดหุ้นลงเนี่ยราคา NAV ก็จะลดลงด้วยนะครับ
อืม
รวมทั้งถ้ากองทุนมีการจ่ายเงินปันผลเอาไว้อีกเนี่ยอาจจะทำให้ในแง่ของ NAV เนี่ยลดลงได้รวดเร็วดังนั้นเนี่ยถามว่าเหมาะสำหรับใครอะไรยังไงจริงๆคนที่ต้องการเงินปันผลเนี่ยชัดเจนคือว่าต้องการกระแสเงินสดเอามาจับจ่ายใช้สอย
อืม ครับ อืม
ดังนั้นก็จะเป็นคนที่มีการลงทุนในกองทุนรวมเพื่อต้องการเขาเรียกว่า passive income และอาจจะไม่มีรายได้จากแหล่งอื่นๆแล้วก็ต้องพึ่งพารายได้จากสินทรัพย์นี่แหละนะครับดังนั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้ที่สูงวัยหน่อย
ครับ
หรือผู้ที่เกษียณเรียบร้อยแล้วนะครับรายได้ไม่ค่อยมีละ
อืม ครับ
แต่อย่างไรก็ดีก็จะมีข้อเสียคือว่าคนที่ลงทุนในกองทุนรวมและรับเงินปันผลเนี่ยจะต้องเสียภาษี 10% จากเงินปันผล
ต้องถูกหักภาษี
นะครับ
10%
ใช่ใช่ดังนั้นเนี่ยสมมุติว่าหน่วยลงทุน10บาทจ่ายเงินปันผล1บาท1บาทที่จ่ายออกมาเนี่ยท่านต้องโดนภาษี ก็อยู่ที่ 10% ของ 1 บาทก็คือ 10 สตางค์ดังนั้นท่านได้รับเงินปันผลจริงไม่ใช่ 10% แต่เป็น 9%
ครับ
นะครับแต่ในทางตรงกันข้ามสมมติท่านลงทุนในกองทุนที่มีหน่วยลงทุน10 บาทนะฮะ
ครับ
หุ้นขึ้นมากลายเป็น 11 บาท NAV ใช่ไหมครับ
ครับ
ถ้ารับเป็นเงินปันผล NAV มันก็จะลงมาเหลือ 10 บาทถ้าจ่ายไปบาทหนึ่งแต่ได้รับจริง
ครับ
90 สตางค์นะครับคือ 9% แต่ถ้าหากว่าท่านขายหน่วยลงทุนออกมาแทนที่จะรับเป็นเงินปันผลนะครับ
ครับ
ตอนที่หน่วยลงทุนขึ้นจาก 10 บาทเป็น 11 บาทในกองที่ไม่จ่ายปันผลนะครับ
ครับ
ท่านก็จะได้รับผลกำไรอยู่ที่ 1 บาทโดยไม่ต้องเสียภาษีดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าให้พูดถึงผลตอบแทนในระยะยาวแล้วนะครับเรามองไปไกลๆเลยนะ
ครับ ครับ
ท้ายที่สุดเนี่ยกองทุนที่ไม่จ่ายเงินปันผลเนี่ยจะให้ผลตอบแทนที่สูงกว่าก็ตามอัตราภาษีที่เราต้องจ่ายนะครับ
ครับ
เลยส่วนตัวผมเองเนี่ยผมจะชอบกองทุนที่ไม่จ่ายเงินปันผลแล้วถ้าผมอยากจะใช้เงินทุกไตรมาสหรือทุกเดือนผมก็ทยอยขายด้วยลงทุนเอาแล้วก็ได้เงินออกมาเช่นเดียวกันแล้วก็ไม่ต้องเสียภาษีนะครับ
ครับ ครับ นะแต่ว่าบางคนกลัวครับถ้าเกิดว่าไปเลือกหุ้นประเภทที่ไม่จ่ายปันผลบอกว่าโอ้โหสะสมความมั่งคั่งมาเยอะเลยตอนหุ้นยังดัชนีต่ำๆพอดัชนีขึ้นมาโอ้โหดู NAV ก็ปรับเพิ่มสูงขึ้นพอจะขายปรากฏว่าช่วงนั้นหุ้นลงโอ้โหความมั่งคั่งที่สะสมไว้มันหดไปเลยอะ
ครับ ครับ
มีโอกาสเสียโอกาสหรือมีโอกาสเจอเหตุการณ์แบบนี้ไหมครับ
ก็มีโอกาสครับเพียงแต่ว่าโอกาสแบบนั้นเนี่ยคงไม่มาเจอกับเราทุกครั้งนะครับดังนั้นถ้าท่านคิดว่าท่านอยากจะได้รับเงินปันผลทุกไตรมาสสมมตินะท่านก็ทำได้ก็ทุกไตรมาสก็เช่นเดียวกันท่านก็ทำวิธีการขายหน่วยลงทุนนะตามที่เงินที่ท่านต้องการอย่างเงี้ยท่านก็จะได้รับเงินเหมือนเงินปันผลจริงๆเพียงแต่ว่าท่านถอนเอง
ครับ เราก็เลือกได้นี่ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะเราก็เลือกขายได้เนี่ยนะครับว่าจะขายช่วงไหนนะครับสำหรับกองที่ไม่จ่ายเงินปันผลนะครับนี่คือการเปรียบเทียบนะครับข้อดีข้อด้อยและก็ความเหมาะสมสำหรับนักลงทุนแต่ละประเภทสำหรับกองทุนที่จ่ายปันผลและกองที่ไม่จ่ายปันผลนะครับโดยส่วนตัวพี่ฮุยบอกว่าผมชอบอย่างหลัง <laughs> ชอบประเภทไม่จ่ายปันผลมากกว่านะครับเหมือนเราบริหารได้ด้วยตัวเองอ่ะแล้วก็ประหยัดภาษีได้ด้วยนะครับเพราะว่ากำไรจาก Capital Gain นั้นไม่ต้องเสียภาษีแต่ถ้าเกิดว่าเขาจ่ายปันผลมาแล้วก็ต้องถูกหักภาษี 10% นะครับเพราะฉะนั้นตามนี้นะครับพี่หุยครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยงานใหญ่อย่างน้อย2งานสำหรับตัวพี่หุยเนี่ยก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมครับผมของานแรกก่อนแล้วกัน28
ใช่ครับ
กันยายนเสวนาทิศทางเศรษฐกิจและการลงทุนปี 2017 โดยบลจ.ทาลิสใครขึ้นเวทีบ้างและไฮไลท์ของงานนี้อยู่ตรงไหนครับ
ก็เราได้รับเกียรติจากทางด้านดร.ธนงพิทยะนะครับ
ครับ
อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังมาเป็นองค์ปาฐกให้เราด้วยนะครับแล้วก็มีผมขึ้นเวทีร่วมกับท่าน
ครับ ไฮไลท์หัวข้อสำคัญในงานนี้จะอยู่ตรงไหนยังไงบ้างครับพี่หุยครับ
หลักๆผมคิดว่าในแง่ของตัวผมเองเนี่ยผมคงจะเจาะในเรื่องรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของแนวโน้มทิศทางการลงทุนและกลยุทธ์การลงทุนนะครับ
อ่า ครับ
ส่วนอาจารย์ธนงคงให้ภาพในเรื่องของเศรษฐกิจโลกในแต่ละทวีปนะครับและความเสี่ยงต่างๆแล้วก็มุมมองของท่านว่า
อืม
ท่านมองเศรษฐกิจโลกหรือเศรษฐกิจของแต่ละทวีปรวมทั้งเศรษฐกิจไทยเนี่ยในระยะสั้นกลางยาวเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็ควรจะต้องจับตามองปัจจัยอะไรเป็นพิเศษไหมที่เป็นความเสี่ยงที่อาจจะทำให้เกิดการชะงักชะงันหรือเกิดการเปลี่ยนแปลงในแง่ของภาคการเมืองภาคเศรษฐกิจและก็ภาคสังคมนะครับ
อืม ครับและพี่หุยเองจะมีการพูดเตรียมเปิดตัวกองใหม่ๆที่เตรียมจะคลอดออกมาของบลจ.ทาลิสด้วยไหมครับ
เช่นเดียวกันครับก็ถือได้ว่างานเนี่ยเป็นการเปิดตัวครั้งที่2ของบลจ.ทาลิสนะครับครั้งแรกเนี่ยเราเปิดตัวในแง่ของกองทุนส่วนบุคคลอันนั้นก็จะเป็นกลุ่มคนกลุ่มเล็กๆนะครับ
ครับ
แต่ถ้าว่าในคราวนี้เนี่ยเราจะเปิดตัวสำหรับกองทุนรวมโดยทั่วไปเพราะว่า
อืม
เราเพิ่งได้รับใบอนุญาตจากทางด้านกลต.เมื่อวานนะครับให้ประกอบธุรกิจกองทุนรวมได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยในเสวนาวันที่ 28 ก็จะเป็นวันที่เราจะเปิดตัวกองทุนรวมว่าเราจะมีการออกกองทุนในเดือนตุลาคมเนี่ย
ครับ อืม
เป็นกองอะไรบ้างนะครับ
อืม
ซึ่งก็บอกได้คร่าวๆก็คือมีกองทุนผสมหรือ flexible นะครับ
ครับ
ที่ลงทุนได้ทั้งหุ้นและตราสารหนี้0 ถึง 100นะครับ
ครับ
ก็จะเป็นกองแรกที่เราจะเปิดตัวนะครับซึ่งในงานเราก็จะมีให้รายละเอียดในช่วงท้ายๆว่าจะมีกองทุน
อา ครับ
flexible กองทุน LTF RMF ที่หลายๆคนจะรอลงทุนอยู่ก็จะมีการให้ข้อมูลข่าวสารเช่นเดียวกันว่าเราจะเปิดตัวประมาณเมื่อไหร่อย่างไรแล้วก็รวมทั้งถึงกองทุนหุ้นด้วยนะครับก็จะให้รายละเอียดต่างๆที่กองทุนที่เราจะเปิดตัวสักประมาณ
อืม
5-6 กองทุนนะครับในเดือนตุลาพฤศจิกาและเดือนธันวาคมของปี 2016 นี้นะครับ
อื้อฮือ <chuckles> ครับ นะครับงานนี้ดีและฟรีด้วยแต่เห็นว่าเหลือที่นั่งจำกัดมากๆแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็เราเพิ่งประชาสัมพันธ์ไปได้สักประมาณสัปดาห์เศษๆก็มีผู้โทรมาลงชื่อเพราะว่าเรารับจำนวนจำกัดสถานที่ค่อนข้างจำกัดนิดหนึ่งนะครับ
ครับ อา
เราก็รับได้300ท่านตอนนี้ก็มีผู้ที่โทรมานะครับผู้ที่ติดต่อมาลงชื่อต่างๆเนี่ยทั้งหมดก็อยู่ที่ประมาณสัก250ท่านละนะครับ
ครับ โอ้ยเหลืออีกนิดเดียวเองนะฮะ
ครับก็คิดว่าในวันสองวันนี้ก่อนงานเราก็คงจำเป็นที่จะต้องปิดรับนะครับเพราะว่าเรารับได้ไม่เกิน300ท่านนะครับ
ครับ งานนี้ดีและฟรีด้วยสำรองที่นั่งด่วนนะครับที่ 02 015 0221 นะครับ 02 015 0221 นะครับงานเสวนาทิศทางเศรษฐกิจและการลงทุนปี 2017 โดยบลจ.ทาลิสท่านดร.ธนงพิทยะและพี่หุยคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์นะครับด่วนนะครับงานนี้ดีและฟรีนะครับ 02 015 0221 02 015 0221 นะครับอีกงานหนึ่งนะครับประมาณปลายเดือนหน้าปลายเดือนตุลาคม The Millionaire Maker Seminar 2016 งานสัมมนาปั้นเศรษฐี100 ล้านตอนนี้เห็นว่าเริ่มทยอยเปิดให้จองที่นั่งแล้วด้วยเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่งานนี้ไม่ฟรีนะครับ
อ่า
ก็เป็นงานที่จะจัดในวันที่ 29 30 คือเสาร์อาทิตย์เดือนตุลาคมเสาร์อาทิตย์สุดท้ายของเดือนนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะเป็นสัมมนา2วันนะครับ
ครับ
เริ่มตั้งแต่ 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นในวันแรกและ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มในวันที่2นะครับ
โอ้อัดเต็ม2วันเลยเหรอ
ใช่ครับนะครับมีบัตรทั่วไปที่เราขายคือท่านละ 7,900 นะครับ
ครับ
แล้วก็มีบัตรที่เป็น Gold Card 9,900 แล้วก็เป็นแพลตินัมก็
ครับ
15,900 บาทครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเบอร์นะครับในการสำรองที่นั่งสำหรับงาน The Millionaire Maker Seminar 2016 งานสัมมนาปั้นเศรษฐีร้อยล้าน 29-30 ตุลาคมนี้นะครับเดี๋ยวทยอยแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับแล้วก็สำหรับคุณผู้ฟังรายการ Money Plus Money Shot ของเราก็มีโอกาสร่วมลุ้นด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าไม่อยากลุ้นเนี่ยผมว่าจองได้เลยก็แล้วกันนะผมยังจองเลยนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวทยอยนะครับบอกแจ้งเบอร์สำหรับงานสัมมนานี้ให้ทราบนะครับงานสัมมนาปั้นเศรษฐีร้อยล้านเพราะว่าคุณอาจจะเป็นเศรษฐีร้อยล้านคนต่อไปก็ได้นะครับพี่อุ๋ยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญครับ
ครับก็อยากเชื้อเชิญนะครับก็งานเสวนาในวันที่ 28 กันยายนนี้นะครับ
ครับ
ยังเปิดรับจองอยู่เหลือประมาณ 50 ที่นั่งถ้าท่านใดสนใจอยากที่จะไปรับฟังข้อมูลดูจากทางด้านดร.ธนงพิทยาและผม
ครับ
ว่าเรามีมุมมองต่อทางด้านเศรษฐกิจการเมืองการลงทุนต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง
ครับ
ก็เชิญได้นะครับเราก็ยินดีที่จะพูดคุยให้ฟังนะเรื่องข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ
28 กันยายนนี้ฟรีนะครับส่วน 29-30 ตุลาคมอันนั้นเสียตังค์นะครับ <laughs> เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะย้ำให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงครับพี่หุยครับ
ครับยินดีครับคุณยุทธนาครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่หุยคุณประภาส ตันพิบูลศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนทาลิสสำหรับใครที่สนใจนะครับงานสัมมนาปั้นเศรษฐีร้อยล้าน The Millionaire Maker Seminar 2016 นะครับ 29-30 ตุลาคมนี้ณโรงแรมโนโวเทลสุขุมวิท 20 กรุงเทพมหานคร งานนี้มีค่าใช้จ่ายนะครับสำรองที่นั่งด่วนเลยเขารับจำนวนจำกัดนะครับที่เบอร์นี้ครับ 081-991-9444 081-991-9444 นะครับเอาละครับคุณผู้ฟังครับเราจะพักกันครู่เดียวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินกันต่อครับ รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง